Money Podcast วางแผนการเงินอย่างมั่นคง เรียนรู้การลดความเสี่ยง สร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน บริหารเงินให้งอกเงย วางแผนอนาคตอย่างชาญฉลาด Money Podcast เพราะทุกการลงทุนเริ่มต้นที่การบริหารความเสี่ยง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ กับ Money Podcast นะคะ ที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับเรื่องการเงินแบบเข้าใจง่ายๆค่ะ ดิฉันหญิงไก่ค่ะ
และผมมิกนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่อยากจะมาฝากทุกท่านเลยก็คือ หลายคนเนี่ยกำลังมองหานะครับวิธีลดหย่อนภาษี แล้วก็ตัวเลือกยอดนิยมก็คือเรื่องของการซื้อประกัน แต่รู้ไหมครับว่าถ้าเราเลือกผิดเนี่ยเรื่องภาษีอาจจะย้อนกลับมากัดเราได้ครับ
ที่เรายกตัวอย่างเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ ในช่วงนี้ก็เพราะว่าช่วงนี้ก็กำลังยื่นภาษีกัน
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็มีนะคะหลายๆลูกเพจนะคะ
อืม
ที่เข้ามาทักเข้ามาถามแบบอ้าวปีที่แล้วซื้อประกันไปทำไมลดหย่อนไม่ได้
อ่า ใช่ใช่ใช่ถูก
อย่างเงี้ยเราก็เอ้ย จริงๆแล้วคือการพูดเรื่องลดหย่อนภาษีอ่ะคนจะเข้าใจชอบไปซื้อกันปลายปี
ใช่ครับ
แต่ถ้าคุณรู้ตั้งแต่วันนี้ระหว่างปีคุณจะได้ไม่ซื้อผิดนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้ววันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงหัวข้อสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อประกันเพื่อลดหย่อนภาษีค่ะไม่งั้นคุณจะโดนภาษีย้อนหลังก็ได้หรือ หักภาษีไม่ได้ก็มีนะคะเพราะว่ามีหลายเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จริงๆนะคะ
อ่าใช่ ใช่ครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าประกันที่ใช้ลดหย่อนภาษีเนี่ยนั้นมีกี่ประเภทครับ
ประกันที่ใช้ลดหย่อนภาษีนะคะมี2ประเภทหลักๆนะคะคือประกันชีวิตและประกันสุขภาพ แต่ไม่ใช่ว่าทุกกรมธรรม์จะลดหย่อนภาษีได้แบบทั้งหมดเต็ม 100% นะคะซึ่งอันนี้ก็จะมีเงื่อนไขของแต่ละรูปแบบประกันค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ประกันชีวิตก่อนเลยนะครับสิ่งที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดคิดว่าการซื้อประกันชีวิตเนี่ยคือการ ลดหย่อนภาษีได้แต่จริงๆแล้วนะครับเรามีเงื่อนไขสำคัญก็คือต้องเป็นประกันชีวิตแบบตลอดชีพหรือแบบบำนาญหรือแบบสะสมทรัพย์ที่มีระยะเวลาตั้งแต่10ปีขึ้นไปเท่านั้นครับ
ค่ะแล้วก็อีกอย่างที่ต้องระวังคือถ้าเรายกเลิกกรมธรรม์ก่อนครบกำหนดค่ะ
อ่า
แทนเช่นทำประกันไว้นะคะเป็นแบบ10ปีนะ
ครับ
แล้วเราก็หักภาษีอย่างเงี้ยไปทุกปีเลยแต่ไปยกเลิกตอนปีที่5ค่ะ
ครับ
เราอาจจะต้องคืนเงินภาษีที่เคยได้รับการลดหย่อนไปแล้วนะคะพร้อมกับดอกเบี้ยด้วยค่ะ
โอ้โหเนี่ยแหละครับที่จะทำให้คนหลายคนนะโดนเรียกเก็บภาษีย้อนหลัง เพราะอาจจะไม่ได้อ่านเงื่อนไขให้ชัดเจนนะครับหรือบางทีเจอปัญหาทางการเงินระหว่างทางต้องยกเลิกกรมธรรม์ไปก่อนครับ
ทีนี้มาดูวงเงินที่ลดหย่อนกันได้บ้างนะคะ ปัจจุบันเบี้ยประกันชีวิตลดหย่อนได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะคะ แต่ถ้ารวมกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือว่าพวกกบข.หรือประกันชีวิตแบบบำนาญจะต้องไม่เกิน 500,000 บาทต่อปีด้วยค่ะ
ใช่ครับส่วนประกันสุขภาพนั้นนะครับลดหย่อนได้ไม่เกิน 25,000 บาทต่อปีและถ้าซื้อให้พ่อแม่ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปลดหย่อนได้อีกไม่เกิน 15,000 บาทรวมแล้วต้องไม่เกิน 25,000 บาทต่อปีครับ
โอเค มีหลายคนสงสัยกันเยอะว่าประกันอุบัติเหตุลดหย่อนภาษีได้ไหม คำตอบคือ ลดหย่อนไม่ได้นะคะ ต้องเป็นประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพเท่านั้นนะคะ ส่วนประกันแบบควบการลงทุนหรือที่เรียกว่า Unit Link ค่ะ ลดหย่อนได้เฉพาะส่วนที่เป็นค่าเบี้ยประกันชีวิตเท่านั้น ส่วนที่เป็นเรื่องของการลงทุนนะคะ ลดหย่อนไม่ได้นะคะ เพราะในส่วนตรงนี้คือคุณจะไปได้เรื่องของกำไรหรือว่าปันผลอะไรพวกนี้ค่ะ
ถูกต้องแล้วครับแต่ถ้าเราเนี่ยมีประกันอยู่แล้วนะครับเช่นประกันกลุ่มจากที่ทำงานหรือประกันกลุ่มสุขภาพที่นายจ้างจัดให้ต้องตรวจสอบด้วยนะครับว่าเราสามารถนำมาลดหย่อนได้หรือไม่เพราะบางกรณีถ้านายจ้างจ่ายให้ทั้งหมดเราอาจจะไม่สามารถนำมาลดหย่อนได้ครับ
ค่ะ ทีนี้มาพูดถึงหัวข้อที่ควรระวังนะคะ แล้วก็เป็นหัวข้อสำคัญนะคะ ข้อแรกเลยคือ อย่าซื้อประกันเพราะจะได้ลดหย่อนภาษีอย่างเดียวนะคะ ต้องดูที่ความคุ้มครองจริงๆก่อน เพราะถ้าความคุ้มครองไม่ตรงกับที่เราต้องการ ก็อาจจะไม่คุ้มค่าในระยะยาวค่ะ
ใช่เลยครับหลายคนนะครับมัวแต่สนใจเรื่องลดหย่อนภาษีแต่ไม่ได้ดูเลยนะครับว่าความคุ้มครองเนี่ยตรงกับความต้องการจริงๆหรือเปล่าเช่นนะครับบางคนเนี่ยต้องการความคุ้มครองด้านค่ารักษาพยาบาลแต่กลับไปซื้อประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ที่ไม่ได้ให้ความคุ้มครองตรงนี้เลยครับ
พี่ไก่อยากวางแผนนะคะ ภาษี แล้วก็เราก็เป็นคนแบบขี้เหนียวเสียดายเงิน ไม่อยากให้เงินหาย
อืม อ่า
เราก็เลยเลือกครั้งแรกเลยนะคะ เราเลือกซื้อประกันแบบพวกกลุ่มสะสมทรัพย์ เพราะเราเห็นมันมีเรื่องของปันผล
ครับ อ่า
มีของแบบเอ้ยเงินคืนนะคะซึ่งเราก็ไปเทียบกับเงินที่จะได้จากการฝากในธนาคารหรือดอกเบี้ยนะคะ
ใช่
พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
ครับ
เราซื้อไปอ่ะ เราไม่ได้เข้าใจนะคะ เราต้องการแค่ลดภาษีอย่างเดียวเราไม่ได้เข้าใจนะคะว่าจริงๆแล้วว่าการซื้อประกันนั้นคือการลดสภาวะความเสี่ยงของชีวิตเรา ถ้าเราทำงานไม่ได้ล่ะ ถ้าเราเจ็บป่วยหนักล่ะ เราไปเรียงลำดับความสำคัญผิดตรงนี้นะ
ใช่ถูกต้องครับ
แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะที่ต้องระวังก็คือการตรวจสอบชื่อในกรมธรรม์ค่ะ ต้องเป็นชื่อของคนที่จะนำไปลดหย่อนภาษีเท่านั้น ยกเว้นกรณีซื้อให้คู่สมรสที่ไม่มีรายได้ หรือซื้อประกันสุขภาพให้พ่อแม่ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็เช่นซื้อให้ลูกหรือญาติคนอื่นๆ จะนำไปลดหย่อนไม่ได้นะคะ
ใช่ครับที่สำคัญอีกหนึ่งข้อก็คือต้องดูให้ดีนะครับว่าบริษัทประกันที่เราซื้อนั้นเนี่ยเป็นบริษัทที่ได้รับใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพราะมีบางกรณีที่เป็นบริษัทประกันต่างประเทศที่ไม่ได้จดทะเบียนในประเทศไทยเนี่ยซึ่งอาจจะนำมาลดหย่อนไม่ได้ด้วย
โอ้เรื่องนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ เพราะบางคนไม่ได้เคยเข้าใจตรงนี้ ก็คิดว่าฉันจ่ายค่าเบี้ยประกันก็ลดหย่อนได้หมด
ครับ
แล้วเรื่องของเวลาก็สำคัญนะคะ หลายคนรอจนใกล้สิ้นปีแล้วค่อยซื้อ นะ ซึ่งอาจจะทำให้ไม่มีเวลาศึกษาข้อมูลที่ดีพอหรือบางทีชำระเงินไม่ทันภายในปีนั้นนะคะ ทำให้พลาดโอกาสในการลดหย่อนภาษีก็ได้นะคะ
ใช่เลยนะครับและอีกหนึ่งเรื่องที่มักจะเจอก็คือ เรื่องการเก็บหลักฐานหลายคนไม่เก็บใบเสร็จหรือเอกสารยืนยันการชำระทำให้เวลาถูกสรรพากรเรียกตรวจสอบเนี่ยไม่สามารถยืนยันได้ว่าเราจ่ายจริงครับ
ค่ะสำหรับคนที่ซื้อประกันผ่านนายหน้าหรือตัวแทนนะคะ ต้องเช็คให้แน่ใจว่าได้รับใบเสร็จจากบริษัทประกันจริงๆนะคะ ไม่ใช่แค่ใบเสนอราคาหรือใบเสร็จชั่วคราว เพราะสรรพากรอาจไม่ยอมรับเป็นหลักฐานในการลดหย่อนภาษีค่ะ
ใช่ครับมาถึงเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือการยกเลิกกรมธรรม์ก่อนกำหนดซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยไม่ค่อยรู้ถ้าเรายกเลิกกรมธรรม์ประกันชีวิตที่มีระยะเวลา10ปีขึ้นไปก่อนครบ5ปีเราอาจจะนำ เงินภาษีที่ได้รับการลดหย่อนไปทั้งหมดเนี่ยครับมาชำระคืนนะครับพร้อมเบี้ยปรับและดอกเบี้ยครับ
นั่นหมายความว่าถ้าเราซื้อประกันชีวิตแบบ10ปี และได้ลดหย่อนภาษีไปแล้ว3ปี แต่ปีที่4เรามีปัญหาการเงินเลยต้องยกเลิกกรมธรรม์นะคะ เราต้องนำเงินภาษีที่ประหยัดไปได้นะคะ ในช่วง3ปีที่ผ่านมาทั้งหมด ไปจ่ายคืนให้สรรพากรบวกดอกเบี้ยอีกด้วยค่ะ
อืมซึ่งนี่นะคะจะเป็นสิ่งที่หลายคนไม่รู้และอาจจะทำให้เกิดปัญหาทางการเงินได้เพราะเงินที่ต้องจ่ายคืนอาจมีจำนวนมากยิ่งถ้าคุณซื้อประกันที่มีเบี้ยสูงๆก็ยิ่งจะได้ลดหย่อนภาษีเยอะก็จะยิ่งต้องจ่ายคืนเยอะครับ
แต่ก็มีข้อยกเว้นนะคะ ถ้าเรายกเลิกกรมธรรม์เพราะทุพพลภาพหรือเสียชีวิต หรือเพราะบริษัทประกันเป็นฝ่ายบอกเลิกสัญญา เราไม่ต้องนำเงินภาษีที่ลดหย่อนแล้วนะคะ มาคืน
อีกวิธีหนึ่งที่หลายคนใช้เพื่อ หลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีย้อนหลังคือการหยุดจ่ายเบี้ยประกันหรือการปล่อยให้กรมธรรม์เวนคืนอัตโนมัติหรือการแปลงกรมธรรม์แบบใช้เงินสำเร็จแทนที่จะยกเลิกกรมธรรม์โดยตรงแต่ต้องศึกษารายละเอียดของแต่ละบริษัทให้ดีก่อนนะครับ
ทีนี้มาพูดถึงวิธีการเลือกประกันให้เหมาะกับการลดหย่อนภาษีกันนะคะ ข้อแรกเลยคือการดูฐานภาษีของตัวเองก่อนว่าเราเสียภาษีในอัตราเท่าไหร่นะคะ ถ้าเสียภาษีในอัตราสูง การลดหย่อนก็จะยิ่งคุ้มค่าค่ะ
ถูกต้องเลยครับ ถ้าเราเสียภาษีในอัตรา 35% ทุกๆ 100 บาทเนี่ยนำมาลดหย่อน จะประหยัดภาษีไปได้ 35 บาท แต่ถ้าคุณเสียภาษีแค่ 10% ก็จะประหยัดไปแค่ 10 บาทเท่านั้นครับ
ค่ะ ข้อที่2คือต้องประเมินความสามารถในการจ่ายระยะยาวค่ะ ว่าเราจะจ่ายเบี้ยประกันได้ต่อเนื่องกี่ปี เพราะถ้าจ่ายไม่ครบตามที่กำหนดอาจจะต้องเสียภาษีย้อนหลังอย่างที่เราคุยกันไปนะคะ
ครับผมข้อที่ 3 ครับ ควรเปรียบเทียบผลประโยชน์และความคุ้มครองของแต่ละแบบประกัน ดูว่าแบบไหนเนี่ยเหมาะกับความต้องการของเรามากที่สุดไม่ใช่ดูว่าลดหย่อนได้เท่าไหร่ครับ
สุดท้ายค่ะ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินหรือภาษีโดยเฉพาะนะคะ ถ้าเรามีรายได้หรือมีทรัพย์สินเยอะ อาจจะมีวิธีการวางแผนภาษีที่ดีกว่าการซื้อประกันนะคะ ก็ได้
ครับผม ยังมีอีกประเด็นที่น่าสนใจที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่านอกจากประกันชีวิตประกันสุขภาพแล้วยังมีประกันบำนาญที่ลดหย่อนได้เพิ่มเติมอีกไม่เกิน 200,000 บาท แต่รวมทั้งหมดแล้วต้องไม่เกิน 500,000 บาทต่อปีครับ
ใช่ค่ะ ประกันบำนาญเป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจนะคะ เพราะนอกจากจะได้ลดหย่อนภาษีแล้ว ยังเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับวัยเกษียณด้วย แต่ก็มีเงื่อนไขว่าต้องเป็นประกันที่เริ่มจ่ายผลประโยชน์เมื่ออายุ 55 ปีขึ้นไป และมีระยะเวลาสัญญาไม่น้อยกว่า 10 ปีค่ะ
ครับผมสรุปแล้วนะครับการซื้อประกันเพื่อลดหย่อนภาษีเป็นกลยุทธ์ที่ดีแต่ต้องเลือกให้เหมาะสมกับสถานะทางการเงินและความต้องการของเราจริงๆไม่ใช่มองแค่ผลประโยชน์ทางภาษีอย่างเดียวครับ
ค่ะ ก่อนจบรายการนะคะ อยากฝากเทคนิคสำหรับคนที่กำลังมองหาประกันเพื่อลดหย่อนภาษีค่ะ ลองพิจารณาประกันที่สามารถปรับลดทุนประกันได้ในอนาคต เพราะถ้าเรามีปัญหาทางการเงินแทนที่จะยกเลิกกรมธรรม์ทั้งหมด เราอาจจะปรับลดทุนประกันเพื่อลดภาระค่าเบี้ยแทนค่ะ
นั่นเป็นทริคที่ดีมากเลยนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งคืออย่ารอจนปลายปีแล้วค่อยซื้อประกัน เพราะจะไม่มีเวลาศึกษาข้อมูลดีพอ ลองวางแผนซื้อประกันตั้งแต่ต้นปีหรือกลางปีจะได้มีเวลาเปรียบเทียบและเลือกแบบประกันที่เหมาะสมที่สุดครับ
เอาล่ะค่ะ หวังว่าข้อมูลที่เรามาแชร์กันในวันนี้นะคะ จะทำให้ทุกท่านสามารถเลือกประกันเพื่อลดหย่อนภาษีได้อย่างชาญฉลาด และไม่ต้องเจอปัญหาภาษีย้อนหลังในอนาคตด้วยนะคะ
ถ้าชอบรายการของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม Money Podcast ในแพลตฟอร์มของท่านที่กำลังฟังอยู่ และบอกเพื่อนเพื่อนของท่านด้วยนะครับ
พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ กับเรื่องราวทางการเงินที่น่าสนใจค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Money Podcast วางแผนการเงินอย่างมั่นคง เรียนรู้การลดความเสี่ยง สร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน บริหารเงินให้งอกเงย วางแผนอนาคตอย่างชาญฉลาด Money Podcast เพราะทุกการลงทุนเริ่มต้นที่การบริหารความเสี่ยง